สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Honda พร้อมส่งรถยนต์ไฟฟ้า e:NS1 ทำตลาดที่ประเทศไทยในครึ่งปีหลัง โดยประกาศขึ้นไลน์การผลิตที่โรงงานสวนอุตสาหกรรมโรจนะ ในจังหวัดปราจีนบุรี โดยประกาศว่าจะทำตลาดควบคู่ไปกับกลุ่มรถยนต์ไฮบริด และมั่นใจว่าจะช่วยดันยอดขายกลับมาทะลุ 100,000 คันต่อปีได้อีกครั้งในรอบ 3 ปี ซึ่งข่าววงในจากบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่ออย่างประชาชาติธุรกิจ ถึงแผนการดำเนินธุรกิจของ Honda ในปีนี้ว่า บริษัทเตรียมจะแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ออกสู่ตลาดในปี 2566 อย่างน้อย 2-3 รุ่น โดยจะมีเซกเมนต์ใหม่ๆ เพื่อแนะนำให้กับลูกค้าชาวไทยได้สัมผัส ซึ่งคาดว่าจะเปิดเผยรายละเอียดได้เร็วๆนี้ ว่าเป็นโมเดลใดบ้าง ทั้งนี้ Honda ก็พร้อมขึ้นไลน์การผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% หลังจากที่ Honda ได้ขอรับสิทธิการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ไปก่อนหน้านี้ ซึ่งตามแผนงาน Honda จะเริ่มการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% ออกสู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการได้ คือในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้อย่างแน่นอน โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว จะเข้าร่วมมาตรการส่งเสริมการใช้รถ EV ด้วยเช่นกัน และในเรื่องของการขอรับการสนับสนุนด้านภาษีกับกรมสรรพสามิตสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า 100% Honda ระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารและรายละเอียดต่างๆ เพื่อขอเข้าไปทำ MOU ร่วมกับกรมสรรพสามิตและสำหรับเป้าหมายยอดขายของ Honda ในปี 2566 นั้น ทางบริษัทตั้งเป้าว่าปีนี้จะเป็นปีแรกในรอบ 3 ปี ที่จะกลับมามียอดขายที่ระดับ 100,000 คัน เพื่อจะกลับไปใกล้เคียงกับในช่วงปี 2562 ก่อนที่ Honda และอุตสาหกรรมยานยนต์จะเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 โดยตอนนั้น Honda มียอดขายอยู่ที่ 125,800 833 คัน และสำหรับสัดส่วนยอดขายหลักๆของ Honda นั้น ก็ยังคงเป็นรถยนต์ในกลุ่มไฮบริดเป็นหลัก ส่วนรถยนต์ไฟฟ้านั้นในช่วง 1-2 ปีแรก น่าจะเป็นสัดส่วนที่ยังไม่สูงมากนัก และสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า e:NS1 รุ่นนี้จะถูกผลิตขึ้นที่โรงงานปราจีนบุรี ซึ่ง Honda เชื่อว่าน่าจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าชาวไทยเป็นอย่างดี เพราะเมื่อช่วงปลายปี 2565 ที่ผ่านมา ในงานมหกรรมยานยนต์หรือ Motor Expo 2022 ทาง Honda ได้นำรถยนต์โปรโตไทป์หรือรถยนต์ต้นแบบไฟฟ้ามาจัดแสดง ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก บวกกับรถยนต์ที่จะเปิดตัวนั้น จะถูกผลิตขึ้นในประเทศไทย ทำให้ Honda น่าจะสามารถทำราคาออกมาได้ดี และยังได้รับเงินอุดหนุนจากกรมสรรพสามิตด้วย จึงส่งผลให้สามารถแข่งขันกับแบรนด์จีนได้อย่างแน่นอน และสำหรับ Honda e:NS1 ที่จะนำเข้ามาผลิตเพื่อจำหน่ายนั้น จะเป็นรถ SUV รุ่น Electric ที่มีการเปิดตัวและทำตลาดในจีนไปแล้ว เมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งรถรุ่นนี้ถือว่ามีความใกล้เคียงกับรุ่น HR-V eHEV อย่างมาก เพราะจากสเปคที่ทำตลาดในจีนนั้น Honda e:NS1 Electric จะมีให้เลือก 2 รุ่น ได้แก่รุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 182 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่เทอร์นารีลิเธียมขนาด 53.6 กิโลวัตต์อาว โดยสามารถขับขี่ได้ระยะทางไกลสูงสุดประมาณ 420 กิโลเมตร และอีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ขนาดแบตเตอรี่ 68.8 กิโลวัตต์อาว และวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด 510 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง โดยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Honda Sensing 360 ส่วนราคาจำหน่ายในประเทศจีนนั้น เปิดราคาอยู่ระหว่าง 920,000 บาท ถึง 1,150,000 บาท ส่วนราคาที่จะทำตลาดในประเทศไทยบ้านเรานั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราคงต้องมารอลุ้นกันครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ